เป็นเรื่องของการหยอกล้อของเทพเจ้าระหว่างพระศิวะกับพระแม่อุมาชายาของพระองค์จึงทำให้เกิดเรื่องราวมหัศจรรย์ขึ้นกับพระราชโอรสหนุ่มรูปงามและเหล่าทหารทั้งหลายที่ย่างกายเข้าไปในดินแดนมหัศจรรย์แห่งนี้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าชายองค์นี้และเหล่าบริวารของเจ้าชาย ย้อนไปดูในอดีตกาลนานนับไม่ถ้วนณดินแดนแห่งหนึ่งในชมพูทวีปพระศิวะกำลังเล่นหยอกล้อกับพระอุมาซึ่งเป็นชายาของพระองค์ในเวลานั้นเจ้าชายรูปงาม ซึ่งมีนามว่าท้าวอิสราชท้าวอิสราชได้พาไพร่พลบริวารเข้าไปล่าสัตว์ในป่าใหญ่ ในเมื่อพระองค์ทรงหลงทางเข้าไปและย่างก้าวเข้าไปในป่าแห่งนี้ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อร่างของเจ้าชายกลับกลายเป็นผู้หญิงและบริวารของเจ้าชายก็กลับกลายเป็นผู้หญิงรวมทั้งต้นไม้ในป่าน้อยใหญ่รวมทั้งสรรพสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็กลายเป็นเพศหญิงไปหมด ในป่าแห่งนี้เปรียบเสมือนป่าอาถรรพ์เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์และก็ยากเหลือเชื่อทำให้ท้าวอิสราชหรือว่าพระโอรสรูปงามตกพระทัยเป็นอย่างยิ่งจึงได้ตามหาสิ่งที่จะช่วยเหลือพระองค์ได้จนกระทั่งพระองค์เข้าไปในป่าลึกไปพบพระศิวะเข้าพระองค์จึงได้ถามพระศิวะว่า มีหนทางใดบ้างไหมที่ช่วยให้พระองค์ได้กลับคืนเป็นชายดังเดิมพระศิวะก็เลยตอบไปว่า
ไม่มีหนทางใด เพราะข้าได้ลั่นวาจาไปแล้ว
ส่วนพระอุมาชายาของพระศิวะที่ประทับนั่งอยู่เคียงข้างนั้นได้กล่าวว่าข้าจะช่วยเจ้าโดยการประทานพรให้เจ้าก็แล้วกันแต่ว่ามีข้อแม้ว่า ข้าประทานพรให้เจ้าได้แค่กึ่งเดียวแล้วเจ้าต้องการอะไรให้เจ้าร้องขอมาถ้าข้าประทานพรให้ได้ข้าจะให้ ส่วนท้าวอิสราก็ได้ร้องขอต่อพระอุมาว่าขอให้ข้าพเจ้าเป็นหญิงสักหนึ่งเดือนแล้วก็เป็นหญิงที่มีรูปโฉมงดงามที่สุดด้วยไม่มีใครเทียมได้ ถ้าเป็นชายก็ขอให้เป็นชายสักหนึ่งเดือนเพื่อสลับกันไปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อพระอุมาได้ฟังดังนั้นจึงได้เข้าใจในความทุกข์แล้วก็เหตุผลของท้าวอิสราจึงได้ประทานพรให้ในตามคำขอแต่ก็มีข้อแม้ว่าเมื่อเป็นหญิงแล้วท้าวอิสราจะไม่สามารถจำเรื่องราวตอนที่เป็นชายได้แต่ถ้าเป็นชายแล้วก็ไม่สามารถจะจำเรื่องราวตอนที่เป็นหญิงได้เลย เมื่อท้าวอิสราได้ฟังดังนั้นก็จึงตกปากรับคำพระอุมา หลังจากนั้นพระองค์ก็กลายเป็นผู้หญิงพร้อมทั้งบริวารของพระองค์หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงลืมเรื่องราวในอดีตที่เป็นชายพระองค์และเหล่าบริวารต่างก็เดินไปเรื่อยๆในป่าใหญ่จนไปพบลำธารแห่งหนึ่ง พระองค์และบริวารได้ลงไปเล่นในน้ำในลำธารนั้น เมื่อบริวารที่กลายเป็นหญิงเสียงนั้นก็ได้ดังสนั่นจนกระทั่งนักบวชหนุ่มรูปงามผู้หนึ่งชื่อว่าพระสัจจาทรงได้ยินเสียงเจี้ยแจ้วมาของหญิงสาวมากมายที่มาจากลำธารอีกฟากหนึ่ง พระสัจจาทรงได้ลุกขึ้นมาจากลำธารนั้นแล้วก็เดินตามเสียงนั้นไป จนได้ไปพบเจ้าชายซึ่งอยู่ในร่างของหญิงซึ่งมีนามว่านางอิสรา พระสัจจาจึงได้หลงรักนางอิสราขึ้นมาในทันทีที่แรกเห็นด้วยความโดดเด่นและสิริโฉมอันงดงามของพระองค์จึงเป็นที่ถูกตาต้องใจพระสัจจาเป็นอย่างยิ่ง พระสัจจาจึงได้เดินขึ้นจากลำธารนั้นและพานางอิสราเดินไปยังอาสมแห่งพระสัจจาโดยมีเหล่าบริวารแวดล้อมตามไปด้วย เมื่อไปถึงอาสมแห่งพระสัจจานั้นแล้วพระสัจจาจึงได้ไต่ถามนางอิสราว่า
ท่านมาณป่าแห่งนี้ได้เช่นไร และท่านมาจากไหน เป็นลูกของผู้ใดลือ
ส่วนนางอิสราเมื่ออยู่ในร่างของหญิงจึงจำความแต่หนหลังไม่ได้เลยจึงได้ตอบกลับไปว่าข้านี้ก็จำความแต่หนหลังมิได้เลยข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่ามาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรและก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนด้วย พอได้รับคำตอบดังนั้นแล้วพระสัจจาจึงได้ไต่ถามเหล่าบริวารแวดล้อมของนางอิสราว่า
พวกเจ้ามาแต่ใด และเป็นผู้ใดกัน
เหล่าบริวารแวดล้อมจึงตอบไปว่าข้าพเจ้าทั้งหลายก็ไม่ทราบที่มาที่ไปเช่นเดียวกัน และความดังกล่าวแล้วพระสัจจาด้วยญาณอย่างรู้จึงได้เข้าสมาธิฌานชั้นสูงแล้วก็ได้พบและรู้เรื่องราวต่างๆของนางอิสราว่าเดิมทีคือโอรสรูปงามหรือเจ้าชายรูปงาม ที่มีนามว่าอิสราช ญาณอย่างรู้นี่เองพระสัจจาจึงสร้างให้เหล่าบริวารแวดล้อมไปเป็นนางกินรีอยู่ในป่าแถวภูเขาเหล่านั้นเถิดเหล่าบริวารทั้งหลายเมื่อได้ฟังดังนั้นจึงได้รับคำแล้วก็กลายร่างไปเป็นนางกินรีบินไปยังภูเขาลำธารในป่าใหญ่ทันที พอเหล่าบริวารแวดล้อมที่กลายร่างเป็นกินรีบินจากไปแล้วพระสัจจาจึงได้พูดเกี้ยวพาราสีกับนางอิสรา เพื่อให้มาเป็นภรรยาของตนเองส่วนนางอิสรานั้นเมื่อจำความอะไรไม่ได้เลยจึงไม่รู้ว่าจะไปณที่แห่งใดจึงได้ยอมตกลงปรงใจเป็นภรรยาของพระสัจจาแต่โดยดีไม่ได้ขัดขืนใดๆหลังจากนั้นมานางอิสราก็เริ่มตั้งครรภ์พอครบหนึ่งเดือนนางอิสราก็กลับคืนร่างเดิมเป็นท้าวอิสราชเมื่อท้าวอิสราชกลับคืนร่างเดิมแล้วเมื่อเห็นพระสัจจาจึงได้ไต่ถามพระสัจจาว่า
ข้าพเจ้ามาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร และบริวารของข้าพเจ้าหายไปไหนกันหมด
พระสัจจาเกิดสงสารนางอิสราหรือท้าวอิสราชจึงได้แกล้งตอบไปว่า
บริวารของท่านนั้นได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว เพราะว่าก้อนหินได้หล่นพังทลาย ทับไพร่พลของพวกท่านตายจนหมดสิ้น
แต่ความเป็นจริงแล้วไพร่พลของท้าวอิสรานั้นได้กลายเป็นหญิงแต่เมื่อไม่ได้ขอพรหรือรับพรจากพระแม่อุมา ไพร่พลของท้าวอิสราชจึงได้เป็นอยู่ตลอดไปไม่สามารถกลับคืนร่างเป็นชายได้ดังเดิม ท้าวอิสราชเข้าใจผิดจึงได้คิดเสียใจและอยากออกบวช พระสัจจาจึงได้ชวนให้ท้าวอิสราชบวชอยู่ในอาสมของตนเอง ท้าวอิสราชก็ตกลงปลงใจ ส่วนนางอิสราก็มาเริ่มตั้งครรภ์เมื่อถึงกำหนดครรภ์ ครบใกล้คลอด นางอิสราก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นผู้ชาย ซึ่งเป็นลูกของพระสัจจากับนางอิสรา ในขณะที่มีร่างเป็นหญิง พระสัจจาจึงได้ตั้งชื่อให้กับบุตรชายว่าบุรพะ หลังจากนั้น พระสัจจาก็เกิดความเห็นใจในนางอิสรา หรือท้าวอิสราช จึงได้ไปอัญเชิญพระฤาษีมุนีนาถมาหลายๆตนเพื่อมาประกอบพิธีกรรมให้กับอิศวรหรือพระศิวะเพื่อกลับร่างคืนเป็นชายให้กับท้าวอิสราชดังเดิม จนกระทั่งอยู่ว่าวันหนึ่ง บิดาของท้าวอิสราชซึ่งมีนามว่าพระมหามุนีกาลธรรมะพรหมบุตร ซึ่งเป็นบิดาของท้าวอิสราชได้เดินทางมาที่อาสมของพระสัจจะ แล้วก็ที่ท้าวอิสราชอาศัยอยู่ บิดาของท้าวอิสราชจึงได้จัดหาพราหมณ์มุนีและผู้เก่งวิชาอาคมต่างๆ มาประกอบพิธีกรรมอัศวเมธเป็นการบวงสรวงพระศิวะเพื่อให้พระศิวะพอพระทัยจะได้ถอนคำสาปนี้ออก เมื่อเหล่าพราหมณ์ทั้งหลายได้กระทำพิธีกรรมในการบวงสรวงพิธีอัศวเมธแด่องค์พระศิวะแล้ว พระศิวะก็ทรงพอพระทัยจึงได้ถอนคำสาปนั้นออกจนกระทั่งเจ้าชายอิสราชหรือว่าท้าวอิสราชได้เป็นผู้ชายดังเดิมตลอดกาล แต่ส่วนเหล่าบริวารทั้งหลายก็ยังเป็นสตรีเพศไม่สามารถกลับกลายร่างเป็นหญิงได้เพราะไม่ได้ขอพรไว้แต่แรก ดังนั้นท้าวอิสราชจึงได้ตามพระบิดากลับไปยังเมืองนครพินทุกะ และพระราชบิดาได้ไปขอพระราชธิดาจากเมืองอื่นมาให้อภิเษกสมรสกับเจ้าชายอิสราชและแต่งตั้งให้พระองค์ครองบัลลังก์สืบต่อไป ส่วนพระองค์ก็ทรงสร้างเมืองใหม่ให้กับโอรสของพระองค์ที่เกิดกับพระสัจจะสืบทอดต่อไป